สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ PAT1 นะครับน้องความถนัดทางคณิตศาสตร์ของปี 63 โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องพี่จะมาเฉลยกันต่อในข้อที่4นะครับน้องเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันครับน้องข้อที่4นะครับน้องเขากำหนดเซต A มาให้ครับน้องมีสมาชิกตั้งแต่-3ถึง3เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องก็กำหนด R มาให้โดยที่ R เนี่ยนะครับสร้างมาจากคู่อันดับ x y ครับน้องแล้วก็ให้เงื่อนไขของ x y มาเป็นสมการตัวนี้นะครับแล้วโจทย์เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องโดเมนและ range ครับน้องของ R ตามลำดับแล้วโจทย์เนี่ยก็ถามเลยว่าข้อกอไก่ขอไข่คอควายมีข้อใดถูกต้องบ้าง <laughs> บางคนเริ่มอ้วกแตกแล้วอุ้ยพี่เหลิมทำไมข้อสอบแข่งมันชอบเป็นแบบนี้เนี่ยชอบถามข้อถูกข้อผิดมันชอบถามหลายๆอย่างใน1ข้อครับน้องมันจะได้วัดความรู้หลายๆเรื่องอย่างข้อนี้น้องสังเกตโจทย์พูดถึง r ยกกำลัง-1 <laughs> อย่าไปอ่าน r ยกกำลัง-1นะน้องอันนี้มันเป็นบทเรื่องคู่อันดับนะเรื่องฟังก์ชันนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้อง r ยกกำลัง-1ก็ไม่ได้อ่านกันแบบนี้โว้ยนะครับนะเขาอ่านว่า inverse โอเคป่ะ inverse เลยทีเดียวออกเสียงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่อง inverse นะครับนะแล้วก็พูดถึงเรื่องนะครับนะการเอา inverse เนี่ยมา intersect กับ r เพราะฉะนั้นนะครับน้องก่อนที่น้องจะหา inverse ได้น้องก็จะต้องไปหาอะไรมาก่อนหา r มาก่อนเท่านั้นเองครับน้องเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขาเน้นที่การหาความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับซึ่งนะครับน้องความสัมพันธ์ตัวนี้เนี่ยจริงๆสร้างไม่ยากเลยน้องก็จะต้องเข้าใจว่านะครับมันสร้างมาจากนะครับนะคู่อันดับ x อะไร x y เพียงแต่คู่อันดับ x y เนี่ยมันเกิดจากผลคูณคาร์ทีเชียนก็คือการเอา a คูณ a แปลเป็นภาษาคนง่ายๆเอาเซต A มาจับคู่กันโอเคไหมเอาเซต A เนี่ยมาจับคู่กันดังนั้นพี่ขอวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับน้องคู่อันดับที่เราจะสร้างนะครับน้องเขาเรียกว่าคู่อันดับ x y x เป็นตัวหน้า y เป็นตัวหลังเสร็จแล้วนะครับน้องเราสร้างมาจากเซตอะไรเราสร้างมาจากเซต A ครับน้องเซต A ซึ่งเซต A เนี่ยนะครับน้องมีสมาชิกตั้งแต่-3ถึง3ครับน้องขอใส่ไปแค่คร่าวๆพอนะ-3ถึง3แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้เซต A เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเซตเดียวกันนะครับก็จะเป็น-3 -2แล้วก็นับไปเรื่อยๆจนถึงเลข3ครับน้องตามนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องประเด็นก็คือว่าเวลาจับคู่เนี่ยมันก็จะต้องถูกต้องตาม เงื่อนไขโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นแค่การเช็คเงื่อนไขเท่านั้นเองครับน้องพี่โยกมาไว้ข้างล่างนะครับน้องจะได้แทนค่าถนัดถนัดนะครับตัวเงื่อนไขนะครับน้องก็คือ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบอะไรลบ2นะครับน้องตัวนี้เพราะฉะนั้นน้องก็แค่ลองแทนค่าดูทีละตัวอย่างเช่นตัวแรกก็ลองแทน x เป็นลบ3ดูว่าลบ3ของเรามันจับคู่กับ y เป็นเลขอะไรนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องมาเริ่มจับคู่เลยนะครับพี่เนี่ยก็จะทำการแทนค่า x เนี่ยไปเป็นลบ3แล้วก็คิดเลขให้เร็วนิดนึงนะลบ3ใส่ค่าสมบูรณ์ได้เลข3นะครับน้องเพราะว่าค่าสมบูรณ์เป็นบวกเสมอดังนั้น3ลบ2ได้เลข 1 เพราะฉะนั้น x เป็นลบ3 y เป็น1ครับน้องน้องก็เลยได้คู่แรกว่าถ้า x เป็นลบ3น้องก็จะได้ y ออกมาเป็นเลข1นะครับน้องจับคู่กับเลข1นั่นเองว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้คู่อันดับลบ3 1เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับน้องเพราะว่าน้องอาจจะต้องแทนค่าเยอะนะครับตัวถัดไปถัดจากลบ3นะครับน้องก็คือลบ2ครับน้องแทน x เนี่ยไปเป็นลบ2น้องก็เลยได้ y เท่ากับนะครับนะค่าสมบูรณ์ของ x x เป็นลบ2นะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ก็เลยได้เลข2ออกมา2ลบ2ได้เป็น0ครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยได้คู่อันดับลบ2 0ครับน้องนี่ถ้าน้องสร้าง R ได้เดี๋ยวน้องก็หา invert ได้ครับน้องไม่ยากตัวต่อไปนะครับน้องก็แทน x ไปเป็นลบ1เท่านั้นเองเนี่ยลองแทน x จากเซต A ดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ y เท่ากับนะครับแทนลงไปตัวนี้ใส่ค่าสมบูรณ์ก็เลยตอบบวกเสมอน้องก็เลยได้ค่าสมบูรณ์ของ x เป็นเลข1เพราะฉะนั้น1ลบ2ได้ลบ1ครับน้องตัวนี้ก็เลยได้คู่อันดับลบ1ลบ1นะครับน้องเรียบร้อยตัวถัดไปเราก็แทน x ไปเป็นเลขอะไรเลข0นะครับน้องแทน x เนี่ยไปเป็นเลข0เพราะฉะนั้นนะครับน้องคิดเลขในใจนะจ๊ะได้ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ0ก็คือเลข0นั่นเองเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้0ลบ2ได้ออกมาเป็นลบ2เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นคู่อันดับx เป็น0 y เป็นลบ2นั่นเองครับน้องเรียบร้อย0ลบ2เนี่ยแล้วก็แทนแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวถัดไปก็ x เป็นเลข1ครับน้องบางคนบอกพี่เหลิมแล้วถ้าข้อนี้มีสัก10ค่าให้แทนนะอันนี้ก็เหงือกบานเลยครับน้องนะ <laughs> ครับเหงือกบานเลยแต่ข้อนี้มีแค่7ค่าเองน้องคิดเลขให้เร็วเท่านั้นเองน้องก็ใส่ไปค่าสมบูรณ์ของ1ได้เลข1นะครับน้องเพราะฉะนั้นได้1ลบ2เพราะฉะนั้น1ลบ2ได้ลบ1น้องก็เลยได้คู่อันดับออกมาเป็น1ลบ1ครับน้องเรียบร้อย1ลบ1แล้วก็ตัวถัดไปนะครับนะไม่ใช้1ก็ไปใช้เลข2นะครับน้องเลข2เปลี่ยนสีนิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็น ที่ไม่พอแล้วว่ะ <laughs> x เท่ากับ2 y เท่ากับนะครับนะแทน x ตัวนี้ไปเป็นเลข2ขอแทนในนี้เลยจะได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ2ได้เลข2 2ลบ2ได้0น้องก็เลยได้ x เป็น2 y เป็น0นะครับน้องเรียบร้อย2 0แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วครับน้อง x เป็น3x เป็น3ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องนี่ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ y ออกมาเท่ากับนะครับใส่ค่าสมบูรณ์ของ3ก็เลยได้เลข3 3ลบ2ก็เลยได้1ครับน้อง3ลบ2ก็เลยได้1นะครับเพราะฉะนั้นจุดสุดท้ายครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาว่า x เป็น3 y เป็น1เท่านั้นเองครับน้องเรียบร้อยนี่ก็คือตัว r นั่นเองครับน้องเนี่ยเป็นสมาชิกของ r ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าข้อแรกเนี่ยเขาไม่ได้ถาม r เขาดันถามเป็น r inverse นะครับน้องก็เลยจะต้องเข้าใจว่านะครับน้องตัว inverse มันคือการสลับ X y เท่านั้นเองโอเคเลยสลับคู่อันดับ x y เพราะฉะนั้นจากเดิมลบ3 1ถ้าเป็น r inverse ก็จะเป็น1ลบ3นะครับน้องตัวถัดไปนะครับน้องลบ2 0ก็เลยสลับได้เป็น0ลบ2โอเคไหมตัวถัดไปนะครับน้องลบ1ลบ1สลับได้เป็นลบ1ลบ1เพราะว่าเลขมันเหมือนกันโอเคไหม
แล้วก็ตัวถัดไปนะครับน้องตัวนี้ก็เลยได้ลบ20นะลบ20ตัวถัดไปตัวนี้ครับน้องได้ออกมาเป็นลบ11โอเคเมื่อไหร่ลบ11แล้วก็ตัวถัดไป20ก็เปลี่ยนเป็น02ครับน้องอันนี้เป็น inverse นะครับนะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้อง31เปลี่ยนเป็น13
เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันเนี่ยถ้าน้องเขียนตัว R ได้เขียนตัว invert ได้ตอบได้ทุกข้อนะครับน้องข้อนี้นะครับอ่ะสไลด์ไปข้างๆ ข้อแรกเนี่ยเขาพูดถึงตัว R inverse ว่ามันเป็นฟังก์ชันไหม เพราะฉะนั้นนะครับน้องอ่ะขอสไลด์ไปข้างๆ ตัว R inverse ของเรานะครับน้องก็คือตัวนี้ น้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องอีตัว R inverse ของเราเนี่ย ถ้าจะเป็นฟังก์ชันนะฟังก์ชันเนี่ยจะต้องห้าม ฟังก์ชันเนี่ยจะต้องห้ามมองเหมือนเป็นการจีบอะครับน้องผู้ชายจีบผู้หญิงนึกภาพเป็นแบบนี้ผู้ชายจีบผู้หญิงเวลาผู้ชายจีบผู้หญิงเนี่ยผู้ชายห้ามจีบผู้หญิงหลายคนจีบผู้หญิงคนที่หนึ่งจีบผู้หญิงคนที่สองอย่างนี้ถือว่าผิดประเพณีครับน้องจีบหลายๆคนอย่างเงี้ยถือว่าผิดประเพณีถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับน้อง ขอเขียนย่อๆนะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับน้องซึ่งเอาพี่เหลิมแล้วถ้าเกิดเป็นรูปแบบแบบนี้ล่ะสมมุตินะผู้ชายคนที่หนึ่งผู้ชายคนที่สองดันไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันอย่างอันเนี้ยถือว่าเป็นฟังก์ชันไหม เป็นนะครับน้องนะตัวเนี้ยต้องระมัดระวังพี่ถึงชอบให้น้องจำว่าเป็นเรื่องการจีบบางคนบอกพี่เหลิมตัวนี้ไม่เป็นฟังก์ชันดิผู้ชายจีบผู้หญิงคนเดียวกันได้ไงจีบได้น้องเพราะว่าผู้หญิงอ่ะสวยหรือเปล่า <laughs> สวยความรักคือการแย่งชิงนี่ความรักคือการแย่งชิงเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดา คนเราแย่งชิงกันได้แต่ว่าคนเราเนี่ยจะไปจีบหลายๆคนได้ไหมไม่ได้ผิดประเพณีนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีจำง่ายๆครับน้องให้เทคนิคไว้นิดนึงนะครับนะฟังก์ชันคือการจีบห้ามจีบผู้หญิงหลายคนครับน้องแต่จีบผู้หญิงคนเดียวกันได้ไหมได้ความรักคือการแย่งชิง <laughs> เพราะว่าผู้หญิงสวยเราสวยเราสวยไงเลยมีแต่คนแข่งแย่ง ชีวิตลำบากจริงๆเลย <laughs> ชีวิตลำบากจริงๆเลยเพราะฉะนั้นสไลด์ขึ้นน้องก็แค่ไปเช็คว่าเฮ้ยมันมีการจีบหลายๆคนไหมนะครับนะน้องก็จะสังเกตเห็นว่าเอาเลขอะไรดีเอาเลขนี้แล้วกันนะครับน้องเลข0พอดีเห็นนะน้องชัดๆเลยนี่เลข0 0อันแรกเนี่ยมันจะเป็น0จับคู่กับลบ2ครับน้อง0จับคู่กับลบ2ส่วนอีกอันนึงตัวข้างล่างตัวเนี้ยน้องจะได้ว่า0เนี่ยจับคู่กับเลขอะไรเลข2ดังนั้นแสดงว่านะครับน้องตัวนี้เป็นไงจีบหลายคนผิดประเพณีผู้ชายคนนี้ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยแย่จริงๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันครับน้องเนี่ยวิธีจำง่ายๆเนี่ยใครเรียนกับพี่พี่จะให้แท็กติกพวกนี้ไว้ น้องจะได้ไม่ต้องไปท่องเยอะนะครับอ่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับน้อง R inverse ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับน้อง เขาบอกมาว่าเป็นฟังก์ชันก็เลยเป็นไงผิดนะครับน้องก็เลยผิดนะครับข้อไหนที่ตอบข้อกอไก่ก็ตัดทิ้งเลยนี่กอไก่ถูกข้อเดียวตัดทิ้ง ถูก 3 ข้อตัดทิ้งเหลืออยู่3 choice นะครับน้องอ่ะต่อไปนะครับน้องข้อขอไข่ ข้อขอไข่เนี่ยเขาถามว่าจำนวนสมาชิกของ R intersect กับ R inverse เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 คู่ใช่ไหมมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวใช่ไหมอ่ะสไลด์ไปข้างๆครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องเขาเนี่ยเอาตัว R มา intersect กับ R inverse น้องก็จะต้องเข้าใจว่าเครื่องหมาย intersect คือการหาตัวซ้ำเพราะฉะนั้นน้องก็แค่ไปดูว่า R กับ R inverse เนี่ยมีคู่ไหนซ้ำกันบ้างนะครับขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึง ดังนั้นนะครับน้องใช้ไฮไลท์เลยจะได้ดูชัดๆนะครับ คู่ไหนที่ซ้ำกันบ้างนะครับน้องคู่แรกก่อนลบ31ตัวนี้มีลบ31ไหม ไม่มีนะครับน้องเพราะฉะนั้นยังไม่ซ้ำลบ20ลบ20เนี่ยเห็นไหมซ้ำกัน เพราะฉะนั้นคู่แรกมาแล้วครับน้องคู่แรกก็คือลบ20ครับน้องที่ซ้ำกัน ตัวถัดไปนะครับน้องก็คือลบ1ลบ1ซึ่งมันซ้ำกันครับน้องนี่ตัวนี้เลยตรงๆเห็นไหมเอ่ย intersect เราก็จะได้ก้อนตัวนี้มาด้วย เพราะว่ามันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้คู่ลบ1ลบ1มาอีกคู่หนึ่งโอเคไหมเอ่ย intersect คือการหาตัวซ้ำตัวถัดไปนะครับน้องก็คือ0ลบ2 0ลบ2มีอีกไหมมีนะครับน้อง0ลบ2ตัวนี้ อันนี้ก็0ลบ2เห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเวลาเอา 2 ก้อนนี้มา intersect กัน น้องก็จะได้ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็น0ลบ2ครับน้องเรียบร้อย เสร็จแล้วยังมีอีกไหมคู่ที่ซ้ำกัน1ลบ1ไม่มีนะครับน้องเพราะว่านี้เป็น1ลบ3เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับ ต่อไป2 0อันนี้มีไหมไม่มีมีแต่0 2นะครับนะต่อไป3 1อันนี้ไม่มีเลข3เลยครับน้องไม่มีเลข3โผล่เลย เพราะฉะนั้นนะครับน้องสรุปก็คือได้ทั้งหมด 3 คู่ครับน้องนี่เลย 3คำตอบนี้ลบ2 0ลบ1ลบ1แล้วก็0ลบ2นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าซ้ำกันทั้งหมด 3 ตัวข้อขอไข่ก็เลยถูกต้องครับน้องซ้ำกัน 3 ตัวจริงๆโอเคไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นข้อไหนที่ตอบว่าขอไข่ผิดก็ตัดทิ้ง อย่างเช่นข้อ3ไม่ได้ตอบข้อขอไข่ แล้วก็นี้บอกว่าผิด 3 ข้อก็ตัดทิ้ง ข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบข้อ2เริ่มเห็นข้อดีของโจทย์พวกนี้ยัง <laughs> จริงๆ เวลาน้องทำอ่ะมันอาจจะไม่ต้องทำทุกข้อก็ได้ อาจจะทำแค่นี้ก็ได้ไหม2ข้อน้องก็ได้คำตอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยตอบข้อ 2 แต่เพื่อความรู้นะครับน้องเดี๋ยวพี่ทำข้อคอควายด้วยข้อคอควายเนี่ยนะครับน้องเขาจะพูดถึงตัวR นะครับน้องพี่เหลิม DR คืออะไร DR ก็คือโดเมนครับน้อง ส่วน RR เนี่ยก็คือ range นะครับน้อง เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยเขาให้น้องเอาโดเมนเนี่ยข้อคอควายนะเขาให้น้องเอาโดเมนกับตัว range เนี่ยมา intersect กันครับน้อง แล้วดูว่ามันได้ออกมาเป็นโดเมนจริงไหม เพราะฉะนั้นนะครับน้องเดี๋ยวเราก็จะต้องไปหาโดเมนกับ range กันเดี๋ยวขอสไลด์ไปข้างๆ เพราะฉะนั้นน้องก็จะต้องไปหาโดเมนมาก่อน โดเมนคืออะไร โดเมนก็คือเลขข้างหน้าครับน้องโอเคไหมเอ่ยพี่ขอไม่เอามาเขียนใหม่แล้วกันเลขเยอะเหลือเกินอ่ะหรือเขียนดีอ่ะเขียนดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆ <laughs> เพราะฉะนั้นโดเมนก็จะได้แก่ลบ
3นะครับน้องลบ2นะครับลบ1นะครับ0 1 2แล้วก็3คือว่าง่ายๆมีครบเลยครับน้องตัวนี้คือโดเมน
เสร็จแล้วนะครับน้องให้น้องเนี่ยเอาไป intersect กับตัว range นะครับน้อง เพราะฉะนั้นตัว range นะครับน้องก็คือสมาชิกข้างหลังโอเคไหมเอ่ยโดเมนคือสมาชิกข้างหน้า range คือสมาชิกข้างหลังนะครับน้อง เพราะฉะนั้น range นะครับน้องน้องก็จะต้องไปดูตัวนี้ มีเลขอะไรบ้างอ่ะพี่เดี๋ยวขอเอามาเขียนก่อนนะครับเลขที่มีนะครับก็ได้แก่เลข1ครับน้องตัวแรกคือเลข1ต่อไปคือเลข0โอเคไหมเอ่ยต่อไปก็คือลบ1ครับน้องต่อไปก็คือลบ2ต่อไปก็คือลบ1แต่น้องสังเกตว่าลบ1เคยเขียนแล้วเซตเนี่ยเขาจะเขียนแค่ครั้งเดียวนะครับน้องซ้ำกันนับเป็น1ตัว ดังนั้นน้องก็เลยไม่ต้องเขียนอีกนะครับ0ก็เช่นเดียวกัน0เนี่ยเคยเขียนแล้วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย1 1ก็เคยเขียนแล้วนะครับน้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ range ของ R ย้ำนะว่าเป็นของ R ไม่ใช่ของ R inverse นะน้องR inverse ไม่ได้ใช้ละเรียบร้อยเสร็จแล้วน้องก็เอามา intersect กันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการ intersect คือการหาส่วนซ้ำน้องก็จะสังเกตเห็นว่าตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข1ครับน้องตัวนี้น้องได้เลข1ออกมา ตัวถัดไปนะครับน้องก็คือเลข2ไม่มี0 0เนี่ยที่ซ้ำกันนะครับนะก็มีเลข0ตัวถัดไปนะครับน้องก็คือเลขลบ1ครับน้องลบ1เนี่ยที่ซ้ำกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องก็คือลบ2ครับน้องที่ซ้ำกันเนี่ยเรียบร้อย เสร็จแล้วพี่เหลิมเท่ากับโดเมนไหมน้องก็สังเกตนะโดเมนเคยเขียนละขี้เกียจเขียนอีกรอบหนึ่งอันนี้คือโดเมนโอเคไหมอันนี้คือโดเมนส่วนอีตัวที่ intersect น้องได้ออกมาเป็นตัวนี้ ดังนั้นถามว่ามันเท่ากันไหมก็ต้องตอบว่าไม่เท่ากันเลยครับน้องไม่ได้เหมือนกันเลย อย่างตัวโดเมนเนี่ยมันมีลบ3แต่พอมา intersect อะลบ3ไม่มีเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เท่ากันนะครับน้องข้อคอควายก็เลยผิดครับน้องเนี่ยข้อคอควายก็เลยผิด ข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบถูกข้อเดียวก็คือข้อขอไข่ครับน้องนะครับนะ R intersect กับ R inverse ได้ออกมา 3 คู่ ข้อแบบนี้เคยออกข้อสอบแล้วครับน้องไอ้ประเภทให้น้องเนี่ยสร้าง R ขึ้นมาแล้วก็ไปหา R inverse แล้วก็เอามาทำนู่นทำนี่กันนะครับนะเจอแบบนี้บ่อยมากนะครับข้อนี้เฉลยตอบข้อ2นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย